สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว Micro เอส ดี Card นะครับของตัว เอช พี นะตัวนี้ผมสั่งมาจาก Advice นะครับเห็นราคาไม่แรงตอนผมซื้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะแต่เมื่อกี้กดเข้าไป อ้าวขึ้นราคาแล้วไปหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ แต่มันมีค่าส่งสี่สิบห้านะแต่ผมก็เลยสั่งหลายๆอย่างหน่อยนะครับ ก็เห็นราคาไม่สูงนะครับอันนี้คือ หกสิบสี่นะครับมันจะมีหกสิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดอ่าผมก็จะมาใส่พอดีผมซื้อกล้องติดรถมาก็อยากมาใส่หน่อย นะ ก็อันแรกก็คือมันมียี่ห้อนะแล้วก็ราคาไม่สูงแล้วก็ ร้านจำหน่ายก็น่าเชื่อถือนะครับอ่าร้านดังอยู่นะ พวกร้านดังๆมีหลายร้านนะครับที่มีสาขาเยอะพวกบานาน่าจิ๊บ แอดไวอะไรแล้วแต่นะครับตัวไหนถูกผมก็ซื้อตัวนั้นนะผมเห็นว่ามันไม่แพงเนาะ อ่าก็ มีทั้งกะอ่า micro SD นะครับมีอะแดปเตอร์ให้ด้วยชอบตรงนี้เพราะบางอันเนี่ยไม่มีตัวนี้ให้ด้วยนะเพราะบางครั้งเกิดเรา บางคนจะไปใส่กล้องถ่ายรูปหรืออุปกรณ์ที่ต้องใช้ เอส ดี ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันรองรับ วี สามสิบ ก็คือการถ่ายวิดีโอนะ ได้ค่อนข้างนะครับได้เยอะนะผมก็ลืมสเปคไว้แล้วแต่ วี สามสิบ นี่ก็เหมาะนะพวก ยู สาม วี สามสิบ ตัวนี้ก็เป็น ยู สาม อยู่นะครับ อ่ามันก็เขียนอยู่ว่าเป็น ยู สาม นะ แล้วก็ความเร็วนะครับ มันบอกว่าอ่านหนึ่งร้อยเมกะไบต์ per sec นะครับแต่มันไม่บอก read นะอ่าไม่ยอมบอก read มาผมก็อ่านหาไม่เจอนะครับ นะเดี๋ยวก็จะมาลองดูกันว่ามัน read ได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปที่เอาไปเสียบคอมแล้วลอง เอาไฟล์ใส่มาดูนะครับก็จะรู้เนาะ อ่านี่เดี๋ยวผมจะลอง โอนไฟล์โอน ไฟล์วิดีโอนะครับเข้ามาที่ การ์ด ตัวนี้ ใช้เป็น ไอ เสียบกับตัวโน้ตบุ๊กโดยตรงนะครับ วิ่งอยู่โอ้ไม่เยอะนะยี่สิบกว่า ยี่สิบประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะครับ อ่ายี่สิบห้า ยี่สิบแปด ไม่ถึงสามสิบเลยนะ แต่ไม่รู้เป็นที่ตัวเป็นเพราะว่าตัว card reader ของไอตัวที่ติดโน้ตบุ๊กมันช้าหรือเปล่านะเดี๋ยวลอง ใช้ card reader อ่า ยู เอส บี สามนะครับที่ อันนี้อะไรนะผ่านในตัว อ่าอันนี้ทั้ง ยู เอส บี ซี นะแล้วก็ V ปกติเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ก็วิ่งไม่ไวเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวลองเอาใหม่นะครับ ลองใช้ ตัว card reader ด้วย card reader ที่เป็น ทำต่างหากมานะครับ ตัวนี้ดูนะครับปั๊บดึงเข้ามา เร็วกว่านะ อันนี้ได้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ ขึ้นไปถึง สี่สิบห้า นะครับ อ่า นั้นน่าจะเป็นที่ตัวที่ติดมากับโน้ตบุ๊กอ่ะ ช่องเสียบ เอส ดี มันไม่ค่อยไหว อันนี้ผมเอา card reader ที่เกี่ยวกับ ยู เอส บี ซี นะครับ เป็น ยู เอส บี สาม ก็ได้ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า นะครับ ไม่น่าเกิน นะก็คิดว่าตัวนี้น่าจะถ่ายออกข้อมูล read ได้ประมาณประมาณนี้ครับไม่เกิน สี่สิบห้า เนาะเพราะตัวนี้ card reader น่าจะไวแล้ว อ่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆแค่นี้ก็พอถ่ายวิดีโอเนาะ อ่านะแต่ถ้าถามว่าไวมากมันก็ยังไม่มากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าเราฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับผม